ค่ะมาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัชจะพามารีวิวรถ Mitsubishi นะคะ Attrage นะคะ 1.2 GLX นะคะ ทะเบียน 9กไก่งง5359 นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติสีดำนะคะ ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า อยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของรอบคันรถนะคะว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้าง มีรอยเฉี่ยวชน มีรอยแก้มบุ๋มหรือไม่ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะของตัวรถนะคะ จะเป็นในส่วนของโลโก้ Mitsubishi นะคะ ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของรอบคันนะคะ ค่ะ เหลี่ยมสันยังคงชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ มือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ กับบอดี้รถสีดำนะคะ เหมาะกับสาวๆนะคะ ค่ะ ร่างเล็กนะคะ หรือว่าสำหรับ สาวๆที่อาศัยอยู่คอนโด หรือว่าในส่วนของบ้านนะคะ ที่แคบๆก็คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพัชจะพาไปดูในส่วนของข้างในห้องโดยสารนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาต่อด้วยห้องโดยสารนะคะ ด้านหน้านะคะ แผงประตูคนขับนะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำหรือว่าวางสัมภาระได้เลยนะคะ ค่ะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปิดเปิดกระจกทั้ง4บานนะคะ ค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะควบคุมนะคะ ในส่วนของด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ค่ะ มีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX นะคะ ปี 2021 ค่ะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของน้องเขาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุนะคะ ค่ะ เป็นจอนะคะ ให้แบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ปรับระบบแอร์นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ค่ะ สามารถเสียบในส่วนของ USB ได้นะคะ สายชาร์จได้นะคะ ตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีในส่วนของถุงลมนิรภัยให้นะคะ ค่ะพวงมาลัยนี้ก็จะมี2ใบนะคะจะในส่วนของพวงมาลัยด้านหน้านะคะแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า1ใบนะคะ ค่ะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ หน้าจอวิทยุนะคะก็จะเป็นทัชสกรีนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเกียร์จะเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะ ค่ะตรงกลางนะคะ ในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะค่ะตรงคอนโซลกลางก็สามารถวางได้1ที่นะคะ ค่ะ ก็คือด้านหน้า2ตรงกลางนี้1นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ จะมีที่พักแขนให้นะคะสำหรับ คนขับนะคะสามารถถ้าหากว่าไม่ใช้งานก็ดันขึ้นไปเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะกว้างขวางมากเลยนะคะ ต่อด้วยผู้โดยสารด้านหลังนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะกว้างขวางมากเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรถนะคะ เล็กๆนะคะก็คือด้านในกว้างขวางมากเลยค่ะ ค่ะนั่งสบายแน่นอนค่ะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะสามารถปรับไปได้อีกนะคะก็ถ้านั่งแล้วมันก็จะไม่เข่าจะไม่ชนแบบที่พัดนั่งนะคะอันนี้ก็คือ คนที่เขาขับรถก่อนหน้านี้ค่ะเขาตัวสูงเขาก็อาจจะ เลื่อนในส่วนของตัวเบาะมาด้านหลังเยอะเกินไปนะคะอาจจะทำให้ติดนะคะแล้วก็ในส่วนของช่องนะคะที่เก็บเอกสารนะคะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะค่ะถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษบ้างไหมคะถ้าหากว่าถูกใจก็โทรหาพัดได้เลยนะคะ 095-914-3563 เดี๋ยวพัดจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะเผื่อว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะดูอยู่ชอบสนใจนะคะจะซื้อให้แฟนหรือซื้อให้ตัวเองนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะค่ะก็ติดต่อพัดมาได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะที่เพชรยนต์ของเราอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะแล้วก็สาขาที่ 2 ค่ะจะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะเดินทางสะดวกแน่นอนค่ะ ค่ะมาต่อที่ล้อนะคะคุณลูกค้าคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะจะได้ปียาง 2021 นะคะค่ะล้อแม็กนะคะ 15 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นนะคะ 185/55 R15 นะคะ ค่ะปียาง 2021 สัปดาห์ที่ 18 นะคะ ค่ะ พร้อมใช้งานมากเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของบอดี้นะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อพัชร์มาสอบถามในส่วนของรายละเอียดดอกเบี้ยนะคะ ค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถใส่สิ่งของนะคะ ขนย้ายได้สบายเลยค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ น็อตนะคะไม่มีรอยแกะนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ Mitsubishi เลยค่ะ ยังเดิมๆนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของที่ใส่ล้ออะไหล่นะคะ ค่ะ เมคอาร์ตก็ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันทุกคันเลยค่ะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ค่ะ คันหน้านะคะ เครื่องยนต์แห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX นะคะ เกียร์อัตโนมัติสีดำ ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากเลยค่ะ 20,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ค่ะ ราคา 379,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าถูกใจก็ติดต่อพัดเพชรยนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัดจะรีวิว รถคันไหนรุ่นไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ